สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย ในบ่ายวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในบทเรียน บทที่ สิบ นะคะ เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะว่า มีคำศัพท์คำว่าอะไรกันบ้าง แต่คุณครู อยากให้นักเรียนนะคะ อยากให้นักเรียนทุกคน ลองอ่านออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะคะ คำแรกนะคะ กระดังงานะคะ กระดังงา คำที่สองนะคะ การเวก การเวกนะคะ อ่ะเรามาดูกันที่คำว่ากระ กระดังงานะคะ นักเรียนคิดว่าถ้าเขียนเป็นคำอ่าน คำว่า กระดังงา จะต้องเขียน แบบไหนคะ ก็คือ กระ ดังงานะคะ โดยจะมีขีด แยก คำออกมานะคะ หรือที่เรารู้จักกัน ว่าเป็นเครื่องหมายยติภังค์นะคะ เพราะฉะนั้นกระดังงานะคะก็ไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงนะคะ เพียงแต่ มีการขีดเพื่อให้คำแยกกันนะคะ อ่าคำที่สอง การเวกนะคะก็คือตรงตรงตัวกับการออกเสียงเลย การะเวกนะคะ อ่า ต่อไปคำต่อไปกันเลยค่ะ เครื่องตัดไฟ อัตโนมัตินะคะ ก็คือ เครื่อง ตัดไฟนะคะ ประโยคด้านบนเนี่ยจะเหมือนเดิม ใช้ ขีดเข้ามาแยกคำนะคะส่วนอัตโนมัตินะคะ ก็คืออไม่หันอากาศดอเปลี่ยนจากตอเต่าเป็นดอเด็ก อัต ตะ อันนี้อัดอัดนะคะอัดก็คือมันต้องมีดอเด็ก ตะก็คือตออาตะโน มัดก็คือมอไม่หันอากาศดอเด็ก เครื่องตัดไฟ อัตโนมัตินะคะ อ่า ต่อมาจำปาจำปี สองคำนี้ก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ นำ ขีดมาแยกคำ อ่า คำศัพท์คำต่อไปกันเลยค่ะ อ่า ฉุกคิด ฉุกคิดนะคะ ก็ตรงตรงตัวเลย ใช้ ขีดแยกคำ ชม ภู พันทิพย์ อันนี้จะไม่ตรงตัวแล้วค่ะนะคะ จะเป็นตามตัวสะกด ก็คือชม แล้วก็ใช้ขีดแยก ภู พันนะคะ ก็ พันแบบนี้เลยนะคะ พอเหมือนกันนอ หนู พัน แล้วก็แยก ทออี บอ ทิพย์ นะคะ ชมพูพันทิพย์ อ่า ต่อมานะคะคำว่า ตื่นตระหนก ตื่นตระหนก ก็คือตรงตรงตัวเลยนะคะ ใช้ ขีดแยกคำออกมา คำศัพท์คำต่อไปกันเลยค่ะ ถลันนะคะ ถลัน ก็คือถออะถะ แล้วก็มีหอหีบเข้ามาควบ ถลันนะคะ ผกากรองนะคะ ก็ตรงตรงตัว ผกากรอง ใช้ขีดแยกคำนะคะ ผักตบชวา ก็ตรงตรงตัวเช่น <coughs> ผักตบชวานะคะ ก็ตรงตรงตัวเช่นกันนะคะ ผักแล้วก็ ขีด ตบ ขีดชวานะคะ อ่า มาดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยค่ะ พยัคฆ์พเยิดนะคะ พยัคฆ์พเยิด เวลาเขียนเป็นคำอ่านนะคะ ก็คือพอ พออะพออะ เหมือนเสียงที่ ออกเสียงเลยนะคะ เหมือนเสียงอ่าน พยัคฆ์พเยิด พวงชมพูนี่ก็ตรงตรงตัวนะคะ พวงแสดก็ตรงตรงตัวเพียงแต่ แยกคำ ด้วย ขีดหรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องหมาย ยติพังค์นะคะ อ่า มาดูต่อไปค่ะ อ่า พยอม โมก สองคำนี้ก็จะตรงตรงตัวตามที่เห็นนะคะ พยอมก็มีเอาเอาขีดมาแยกคำ โมกก็เขียนตามนี้เลยนะคะ อ่า มาดูที่คำว่า สวนสาธารณะ สวนสา ธารณะนะคะ ทา ทอ ทา ทอทหารนะคะ สระอา รอ อะ ระ นอหนูนะคะ เปลี่ยนจากนอเนนเป็นนอหนู สวนสาธารณะ อ่า คำต่อไปกันเลยค่ะ สะพานไฟนะคะ สะพานไฟ ก็ตรงตรงตัว สายหยุดก็ตรงตรงตัว เพียงแต่ใช้เครื่องหมายใช้ขีดเข้ามาแยกคำ สารพี อ่า สารพี ก็คือ สารพี ก็คือสออาสา รอเรือสระอะ แล้วก็พอพานสระอีนะคะ ต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าสุพรรณิกานะคะ สุ พรรณ พันนะคะ พอไม้อากาศนอหนู นอ หนูสระอินะคะ เปลี่ยนจากนอเนนเป็นนอหนู สุพรรณิกานะคะ เสียหลักก็เช่นเดียวกันก็ตรงตรงตัว เพียงแต่ใช้เครื่องหมายใช้ขีดมา ขั้น แยกคำ อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ อุนะคะ บัตร บอแม่งกาดอเด็ก ติ เหตุ หอเอดอ เหตุนะคะ อุบัติเหตุนะคะ ต่อกันเลยค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ กระจับนะคะ กระจับ คำสุดท้ายนี่ก็คือ เหมือนกันค่ะ ตรงตรงตัวเพียงแต่แยกคำออกด้วยเครื่องหมาย ยติพังค์หรือเครื่องหมายขีด ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ค่ะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ แล้วก็ตั้งใจ ทำใบงานที่ครูมอบหมายให้ ค่อยๆทำ ค่อยๆอ่านหนังสือ ตั้งสตินะคะ จะได้ไม่ต้องกลับมาแก้ไขหลายรอบ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็พานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในบทเรียนเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ